ให้ดูเป็นตัวอย่างก็จะมีคนอยู่5คนนะ ต้นคน5คนแล้วก็จะมีคนป่วย อยู่คนหนึ่งปกติคนป่วยผมเคยตีอยู่ น่าจะเป็น8นะคนป่วยแล้วก็ที่ถามว่ายืนยันได้ก็จะมีต้นไม้อยู่กับกระถางอยู่มุมนี้ ทีนี้เรามาดูเด่นคือหมอ5คนน่ะ หมอ5คนนี่จะใส่แว่นตาแค่2คน นอกนั้นไม่ใส่แว่นตาตามผมดูนะ ไม่ใส่แว่นตามีใส่แว่นตาอยู่2คนนะ แว่นตานี้ก็น่าจะบ่งบอกศูนย์แต่ผมไม่ได้แปลใส่การกุศลหรอกครับเพราะว่ามีศูนย์อยู่กับ ของไอ้ สลากปกติคือ10แล้วเลยไม่แปลใส่แต่เด่นคือ6อีกตัวหนึ่งคือแถบกระจกอ่ะ
เป็นตึกมันเป็นตึกใช่ไหมลุง
6 เป็นตึกแล้วจะมีกระจกอยู่6 6 6จะมี3ชั้น
อืม
ก็มี3กับ6ก็เด่นอยู่แต่ผมก็ไม่ได้ใส่3นะเพราะว่า3มันอยู่กับ สลากรัฐบาลแล้วก็ ถ้าถามว่ามาจากไหนตัวอาคารก็น่าจะเป็น4 4ชัดอยู่4ชัดคนป่วยก็เด่นที่5นะ
ถูกวางตามวันหนึ่ง
เด่นที่5
ไม่ถูก
แต่อันนี้คือพูดแปลไปตามอันนี้ปกติไม่ค่อยอยากแปลเท่าไหร่การกุศลแต่บางครั้งก็บอกได้แต่ไอ้จั่วนี้ก็จะมีอยู่6อัน จั่วนี่ จั่วหลังคาจะมีอยู่6อันก็ นี่จะเป็น5 6หรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้นะ ที่จับ04กลัวเลขเก่ามา
งานไง
คือกลัวเลข0มาอีกก็เป็นไปได้อยู่ นะโอเคนะประมาณนี้แล้วก็นี่แจงตัวเลขแล้วก็อยู่ประมาณนี้ คงไม่ยากมั้งหวยงวดนี้ ดูส่วนที่เหมือนกันนะครับก็จะเป็นเลข2กับเลข4เลข5คือจะฉีกกลุ่มเป้าหมายไปหน่อยคือเลข3กับเลข8คือทดกันนะก็เป็นสูตรเหมือนเดิมอ่ะ
เดี๋ยวนะผมสังเกตเห็นอะไรรอ97
ไหน
ปริศนาธรรมหรือเปล่า
ไม่ใช่
มาแล้วเหรอ
หลักร้อยที่จะทดแทนเบื้องต้นเราจะเอา2 3 4 5เป็นหลักร้อยได้ถ้าเราในอรหันต์12ตัวนี่
อ่ะ อ๋อใช่ไหม
เบื้องต้นเราเอา2 3 4 5เลยเอาใส่เป็นหลักร้อยได้ แต่ถ้าไม่มาชุดนี้ก็ต้องเอา9เป็นตัวหลัก เป็นมาแทนหลักร้อยถ้าไม่9ก็7อยู่ประมาณนี้หลักร้อยนะง่ายๆนะ
อ๋อตอนนั้นคือผมไม่ได้มาเนาะผมเป็น
อธิบายง่ายๆอยู่ประมาณนี้
อืม
เบื้องต้น12อรหันต์คือตรงไปแล้ว หลักร้อยก็เอาในตัวชุดเดียวกันคือ2 3 4 5มาใส่
12อรหันต์นี่คือจับให้แล้ว
คือโอเคแล้วเริ่มใส่หลักร้อยคือเบื้องต้นเอา2 3 4 5เสร็จถ้า2 3 4 5ไม่มาก็น่าจะเป็น9กับ7มา
อืมอ๋อ
ก็อยู่ประมาณนี้โจทย์ง่ายๆนะโจทย์ง่ายๆเอาแบบง่ายๆเอาแบบง่ายเลยเอาแบบ3ตัวไปเลย <laughs> คือน่าโอเคนะแล้วเพราะว่ามัน
อ๋อ ปล่อยไปแล้วครับเร็วมาก ฟาส8งวดนี้
ดูยังไงก็คงไม่หลุดมั้ง นอกจากเขามาเบิ้ลหน้าหรือหาบมาอีกเนาะ4 2 2 5 5 3 3
อ่า อ่า
0 0 1 1ไปเลย7 7ไปเลย
อ๋อ
ก็เบิ้ลเอาง่ายๆแต่ทีนี้ถามว่ามีเปอร์เซ็นต์ไหมก็มีนะเบิ้ลเพราะว่ารูปมันซ้อนกันอยู่ธงชาติซ้อนกันก็ มีอธิบายหมดแล้วนะนี่บอกหมดแล้วไม่ให้ถามด้วย
อ่าไม่ต้องถามเลยนะ
<laughs> ไม่ต้องไลน์ถามก็ได้เพราะว่าเราบอกกันหมดแล้ว
แต่งวดนี้เปิดเลย
คือมันเปิดมาตั้งแต่ยกต้นแล้วก็ทีนี้ว่าถามว่า รู้ไหมหลักสิบอะไรก็ยังยากอยู่นะ ทำไมผมต้องแจง12ตัว มันเป็น step ที่คุ้นมาก นะมีเปอร์เซ็นต์นะ ถามมีเปอร์เซ็นต์ไม่มีอยู่แต่รู้ถูกไม่ถูกไม่รู้นำเสนออย่างเดียว <laughs> ตามสไตล์อะถูกไม่ถูกคือไม่รู้เหมือนเดิม เพราะหวยไม่มีใครรู้หรอกว่าจะออกอะไรอยู่ประมาณนี้ก็ คือไม่เครียดวันนี้ไม่เครียด เพราะว่า FC ก็เราปล่อยตัวเลขไป FC ก็ไม่ถามเยอะแล้ว เมื่อที่แล้วเราไม่ปล่อยใช่ไหม <laughs> ปล่อยแต่ปก
แล้วในเรื่องของกรอบล่ะต้องรอเนาะ
กรอบก็เริ่มมองเห็นเขามาทีละจุดทีละจุดนะตอนนี้มัน นี่กำลังมาเจอเมื่อเช้านี้อีกเปาะหนึ่งรุ่นน่าสนใจมาก
ครับ
ก็เพิ่งกำลังคิดใส่ไปนิดหน่อยว่ามันก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่
ตอนนี้กำลังหาลายแทงอยู่
ก็รู้สึกว่า จะวางกรอบตัวไหนให้มัน ก็ถ้าวางกรอบนี้ก็วางได้อยู่แต่ว่า ผมก็เพิ่งเห็นเมื่อเช้านี่เอง เอ๊ะน่าสนใจกรอบนี้
เป็นจุดที่น่าสนใจขึ้นมาจุดหนึ่ง
น่าสนใจมาก
จะต่างกับกรอบเก่าไหมครับประมาณ
ก็ จะคนละอย่างอ่ะ
อ๋อคนละชุด
แต่ว่ามีตัวพ่วงกันอยู่ ผมนั่งคิดเพิ่งเจอเมื่อเช้าเนี่ยว่าเอายังไงนั้นเพิ่งไล่มาตั้งแต่ปี33นะไล่มาดูแล้วก็ ไล่มาดูเอาจุดนี้หน้านี้ ไล่หลายที่ไปรู้สึกว่า หวยจะไม่ตกกลุ่มคงมีเปอร์เซ็นต์น่ะ <laughs> คิดไปว่ามันมีหน้าลุ้นน่าลุ้นน่าลุ้น
ของขวัญปีใหม่แต่ก็ยังไม่ถึงปีใหม่เนาะ
มันจะทำได้หรือเปล่าแต่ว่าถามว่ามันยากไหมจะเอาหลักสิบตรงๆเลยเนี่ย มันก้ำกึ่งนะงวด เดี๋ยวขอเวลามองเป้าไว้ละกรอบแรกละแต่ว่าก็ไม่รู้มันจะใช่หรือเปล่า มันต้องไล่อีกนะเพราะว่าแต่ว่ารู้สึกว่า12อรหันต์ก็ใช้ได้แล้วนะ ใช้ได้แล้วล่ะ แต่เราจะไปเอาตัวไหนแค่นั้นล่ะ
ให้ที่ว่ามันยืนเป็นหลักว่างั้นเนาะ
ก็จะมีถ้า12อรหันต์ก็จะมีหลัก10ก็มีกี่ตัว มี5 1ตัว
5 1ตัว
แล้วก็4 1ตัว
4 1ตัว
ก็2 1ตัว
2 1ตัว
แล้วก็3 1ตัวนี้เราจะเอา3 4ตัวเนี่ยเอาตัวไหนเป็น2 3 4 5เป็นหลัก10ได้ ใครจะจับ5ก็ กี่ชุด3ชุดใครจับ4ก็3ชุดจับ2ก็3ชุด ถ้าจับ3ก็3ชุดเนี่ยมันมีแค่นั้นเองนะหวยนะ ถ้าทำมุมมองนะ
ถ้าใครสนใจที่จับไปก่อนในส่วนหลักสิบก็
คือถ้าใครห่วงก็ห่วงหลักก็ยกไปเลยก็ได้
<laughs> ยกรูดก็ หลายๆท่านก็อาจจะทุนน้อยงบบาง
ก็ ตัวละ10 กีบก็ไม่ขาดทุนนะ
10 กีบไม่ขาดทุน
120 กีบก็ได้กำไรอยู่500ก็โอเคแล้วขนาดนั้นนะจะเอาอะไรมากก็เราเนาะอย่าไปโลภมากนะครับก็ ที่จะเอาแต่เต็งอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะคนเรานะหวยก็คือหวยมันพลิกได้หมดทุกอย่าง ก็ถามว่า คือถ้ามาเป็นรูป รัฐธรรมนูญผมจะไม่ซีเรียสเรื่องหวยเท่าไหร่ถ้าจะพลาดหน่อยคือ ส่วนมากมันจะเป็นเบิ้ล
อือฮึ
คือมันจะฉีกตัวนี้ไปหน่อยแต่ว่าก็เป็นตัวเดียวเก่าตัวเก่าอะแต่เป็นเบิ้ล
เบิ้ลเบิ้ลเหมือนงวดเมื่อกี้ไหม
เบิ้ลคือเบิ้ลตรงๆมั้งงวดนี้
ไปไหน
80 บาทอะ จะเห็นกรอบแล้วล่ะเดี๋ยวขออีกสักกรอบก่อน2กรอบ ให้ได้สัก3กรอบแล้วถึงจะปล่อย <laughs> เนาะเอาอีกสัก
<laughs>
รู้สึกว่าตรงนี้จะแน่นแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวขอรอดูอีกสักกรอบ
อืมรอติดตามไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม
เพราะว่ามันต้องใช้เวลาผมเพิ่งจะมองเห็นอีกเป้าอยู่ประมาณ
ใช่ครับ
2-3 เป้า นี่เราอีกเป้าแรกอะตีกรอบยาก เป้า2ก็ ก้ำกึ่งยากเหมือนกันเพราะมันเข้าเส้น แต่มาดูจุดไหนที่มันโล่งๆเราก็จะเริ่มตีกรอบได้มันก็เริ่มเห็นเป้าหนึ่งละ เดี๋ยวขอ มันอย่างน้อยมันต้องได้3กรอบ
วันนี้เอา3
3กรอบแล้วมันจะยืนยันได้นอกจากถ้าไม่ได้จริงๆเราก็จะเอากรอบเดียว กรอบเดียวน่าสน <laughs> กรอบเดียวเล่นง่าย
กรอบเดียวไง นั่นได้ไง
อะไรนะ พอผมดูตัวเชื่อมออก994เนาะ
ครับ
ออก61แล้วก็94ตัวเชื่อมมันมีโยงมา9มันก็เลขไม่หลุดไปไหนนะ คือ5 ถ้า5มาหลักสิบถามว่าเป็นไปได้ไหม จะเชื่อมอีกครั้ง ก็อาจจะมาอยู่หลักหน่วยก็ได้
5 หลักหน่วย
ลองมองดูนะเหมือนกับ5มาอยู่หลักหน่วยได้ ถ้า5มาอยู่หลักหน่วยก็มีไม่กี่ตัวเนาะมันจะมี4 5 3 5 2 5มี3ตัวครับ
แค่นี้เอง ตายแล้วท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ
เนี่ยนี่พูดเกินๆให้ฟังนะ
เกรินๆนะฮะเนี่ย
มี4 5 3 5 2 5แค่นั้นเองถ้า5มาอยู่หลักหน่วยนะที่มองเบื้องต้นนะยังไม่ได้จ่อหรอก
ยังไม่ได้เจาะ
แต่ละความรู้สึกเหมือนจะประมาณนั้นนะ อาจจะออก4 5หนัก3 5 2 5โอ้โหมันก็สวยนะสวยสวยสองตัว
ชูโรงว่างั้น
ขนาดนี้ก็เท่ากับกึ่งประมาณ เปิดแล้วเนาะเปิดแล้ว <laughs> จะขนาดนี้ไม่เปิดมันไม่รู้จะพูดไงแล้วเนาะ ถือว่าเปิดแล้วนะเปิดแล้วล่ะ เปอร์เซ็นต์ถามว่าเยอะไหมเยอะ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 อยู่วันนี้ถือว่าเยอะ ตำแหน่งแต่มีปัญหาเรื่องตำแหน่งหลักสิบผมยังไม่คอมเมนต์
ว่าไงนะลุงป๋องว่าถ้าตัวนี้มา สบายใจ
นี่เรามาลุ้น
เลข
รูปกัน รูปของปกฉลากมาเป็นรัฐธรรมนูญแล้วโล่งแล้ว นี่ปีใหม่เราก็เดาได้แล้วว่ารูปอะไร
นั่นไง
นี่คือเดาได้แล้วว่า ไม่หนู ก็วัวไม่วัวก็เสืออยู่แค่นั้นเนี่ย
ตายเลยอย่างนี้ก็ล่วงรู้อนาคตเนี่ยถ้ารู้ว่าก็รู้เลยว่าไอ้ลูกกลมๆมันออกอะไรเนี่ย
รูป คือยังไงก็ต้องมาแค่นั้นละอาจจะเป็น หนูกับหมู
ครับ
เอ้ยหนูกับวัว ก็เริ่มเห็น
ปีหน้ามันปีวัว ชวดฉลู
ก็ปีนี้ปีชวดจะหมด12 4 48ก็น่าโอเคนะเพราะแฟนเกิดปีชวดอายุ48พ.ศ. 15ก็ออกไปหมดแล้วเบอร์โทรก็ออก นี่มันเกี่ยวกับ ปีหน้าก็น่าจะเป็นปีฉลู